กฎการใช้ศาลากลางป่าช้า ถ้าอยากมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ ห้ามทำผิดกฎเด็ดขาด ระวังสิ่งที่มองไม่เห็น และเหตุการณ์สุดสยอง เราจะรอดไปได้ไหม กดไลค์แล้วไปลุ้นกัน โห ทำไมที่นี่มันน่ากลัวจังอ่ะพี่รันเนี่ยเหรอวัดที่พี่รันจะพามาทำบุญน่ะ ดูดิ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ยมีหมูตายด้วยดูดิ
วัดนี่ไงวัดต่างจังหวัดไงในหุบเขาอ่ะหุบเขาลึกอ่ะ
โอ้โห แต่มันน่ากลัวมากเลยนะ นี่มันเช้ามืดหรือว่าตอนมืดกันแน่เนี่ย น่ากลัวชะมัด เอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรารีบเข้าวัดแล้วก็ดีกว่าป้าป้าป้า
อ่าเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเช้ามืดเพราะว่าพระส่วนใหญ่เขาจะมาทำวัดเช้า
อ๋อโอเคป้าป้าถ้างั้นเราเข้าวัดกันดีกว่าทุกคน แป๊กเกม present นางรำ โอ้โห นี่มัน พอทำวัดเสร็จแล้วเนี่ยคือแบบ พอเราทำบุญเสร็จแล้วตอนเช้าก็คือ
เห็นไหมเนี่ยเห็นปะ
อ๋อพระ สวัสดีค่ะหลวงพี่ โยมรู้ไหมว่ากำลังมาทำอะไรที่บ้านไทยในคืนนั้นน่ะ มันขัดต่อประเพณีโบราณนะ ทำไมเหรอคะหลวงพี่ เพื่อหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งการแก้แค้นและกรรมอันไม่มีที่สิ้นสุด เราต้องอาศัยธรรมะ ถ้าอย่างนั้นหนูต้องทำยังไงคะหลวงพี่ ก่อนอื่นเลยอาตมาจะเปิดเผยวิธีที่ถูกต้องในการเผาไหม้และปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกทรมานแก่โยมซะก่อน ขั้นตอนแรกสุดคือการปฏิบัติตามกฎศักดิ์สิทธิ์ที่จารึกไว้บนเสา อย่าลืมแม้แต่ข้อเดียว เอาละเอาเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์นี่ไปซะ เจ้าจะต้องใช้มันเพื่อทนอยู่ในคืนแรกไปก่อน เออ ขอขอขอบคุณค่ะหลวงพี่ อาตมาจะอยู่นี่นะที่กุฏิเนี่ยแหละ มาหาอาตมานะ ถ้าโยมมีของที่ใช้ถวายครบแล้ว ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะพี่รัน ทำไมหลวงพี่เขาพูดจาอะไรแปลกๆก็ไม่รู้อ่ะ เราจะต้องทำตามกฎเหรอไหนดูซิ
อืม
เอ
แล้วประเด็นคือปักคำหลวงพี่ลูกใหญ่เกินไปไหม
ลูกชิ้นเนื้อ
อ๋อเขาลูกชิ้นเนื้อกัน
<laughs> ไม่ใช่ประคำอุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เขามีกฎของศาลาด้วยอ่ะ เขาบอกว่าเมื่อตอนเวลาหนึ่งทุ่มคืนแห่งฝันร้ายจะเริ่มต้นขึ้น สอง เชือกสีขาวที่กั้นอยู่หน้าประตูคือสิ่งเดียวที่ขวางกั้นพวกมันไม่ให้เข้ามาหา บานหน้าต่างจะเปิดขึ้นเป็นระยะหากละเลยจนหน้าต่างเปิดครบทั้งหมดพวกมันจะปีนเข้ามา ฮะ เทียนหน้าโลงศพคือสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อเห็นว่าใกล้ดับจงรีบเปลี่ยน ห้า หากเทียนดับแปลว่าวิญญาณได้หลุดออกมาแล้ว กฎข้อที่หก รูปภาพที่ดีควรตั้งตรงเสมอ และเจ็ดระวังหากสังเกตเห็นว่ารูปผิดแปลกไปจงรีบหมุนหรือแก้ไขมันทันที ฮะ เดี๋ยวนะ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เขาบอกคืนที่หนึ่งในคืนนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าคืนที่สองคืนที่สามเนี่ย จะมีแม่ชีเดินเอาผ้ามาให้ในเวลาสามทุ่ม ฮะ เดี๋ยวนะ มืดแล้วเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรอีอาร์ตปะ
ได้ยินเขาตดเมื่อกี้
กฎเขาบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ตดบ้าอะไรล่ะ เขาบอกว่าที่เนี่ยพี่รัน เราจะต้องอย่าให้หน้าต่างเปิดออกหมด ทำไมอ่ะ เฮ้ย มันมีหน้าต่างเปิดเองจริงด้วย รีบปิดเร็ว เช็คหน้าต่างให้ดี
เฮ้ยแล้วเขาจะเติมเทียนยังไงอะ
เออ เทียนเหรอ
อ๋อเขาเติมไปละ
เราต้องใช้ candle โอเค เติมแล้วใช่ไหม ดูหน้าต่างด้วย
อ่ะแล้วรูปมันหมุนเนี่ยรูปมันหมุนเนี่ย
งั้นเราก็ต้องกลับรูปแต่จะเช็คหน้าต่างให้ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย
ประเด็นคือ นางรำตาย
รู้ได้ไงว่าเป็นนางรำ
ก็มันมีชฎามีมงกุฎอะไรเนี่ย
อ๋อ รูปหน้าศพนี่นา พี่ลานหน้าต่างเปิดเยอะมากเลยนะเนี่ย ปึ๊บ ปิดหน้าต่างด้วยอย่าลืมล่ะ เอ๊ะ ตรงนั้นเขาให้ทำอะไรอะ ว้าย หน้าต่างเปิดอีกแล้วไปปิดสิ โอ้ยนี่มันนางศพ งานศพของนางรำนี่นะ หลวงพี่บอกว่า ว้ายอะไร
มันมีผีพุ่งมา
อะไร เดี๋ยวนะ สายสิญจน์มันสี่ทับห้าแล้วหน้าต่างเปิดอีกแล้ว ปึ๊บ ปิดก่อน คืนนี้เขาบอกว่าจะไม่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เดี๋ยวนะ เฮ้ย ตรงใต้ศาลามันมีของด้วยอะ เออ ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยเราน่าจะต้องเดินตามหาของนะพี่รัน เพราะว่าตอนนี้ของเรามันก็ใกล้หมดแล้วว่าจะมีสายสิญจน์อยู่แค่เส้นเดียวเองอะ
อืม อ๋อมันให้เดินตามหาของด้วยเหรอ
ใช่อะสิ
เฮ้ยเขาเจอเขาเจอเขาเจอผีผีฟักทอง
นี่กางไว้เลย ผีอะไร ไม่ใช่ อันนั้นมันแค่ของตกแต่งศาลาเฉยๆเอง อย่าตื่นตกใจไป เฮ้ย รูปกลับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราไปหาของกันไหม เผื่อมันจะมีของแบบอยู่แถวนี้อ่ะ มันอาจจะมี เฮ้ย มีลุงอยู่ พี่รัน
ไปดิไปดิ
สวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีนางหนู เออ ฉันอยากจะบอกว่าช่วยตามหาฉันหมาของฉันให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันทำหมาหายอ่ะ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นั่นแหละ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นหนูจะรีบตามให้นะคะ เขาบอกว่าเขาทำหมาหาย เอ เดี๋ยวนะ มันจะมีของพวกของทำพิธีตกอยู่อ่ะ ตามทางเยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีไฟ
มันมีทางเดินไปอะไรไม่รู้อ่ะคนเริ่มเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่รันลองเดินไปทางนั้นก็ได้ ถ้าเจอของอะไรมาก็เก็บมาด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าเราน่าจะต้องตามหาของไปให้หลวงพี่ที่กุฏิด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีคนขายของด้วยแฮะ เราซื้อนี่ก่อนเลยสายสิญจน์ ตอนนี้มีตังค์อยู่นิดหน่อย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันใกล้มืดแล้ว
เอ มีเวลาข้างบนไง เห็นไหมคะว่าไทม์อ่ะ มีเทียนด้วย อ่ะ เราซื้อ แล้วก็มีอาหารหมา เอามาทำไมหรอ ไฟแช็กไหม สี่สิบบาทอ่ะไฟแช็กด้วย
อ๋อพี่แจมมันคือมันคือที่เผาศพอะเนี่ย
โอ้ แถวๆนู้นมันมีที่เผาศพด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อืม ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย
เขาไม่เจออะไรเลยเขาเจอแต่มะพร้าว
งั้นเราเก็บไว้ มะพร้าวเนี่ยน่าจะต้องเอามาทำพิธีหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะขอไปหาหลวงพี่ที่กุฏิแป๊บ เพราะว่ารู้สึกว่าที่กุฏิเนี่ยหลวงพี่บอกว่าหลวงพี่จะอยู่ที่นี่ เราต้องเอาของมาให้หลวงพี่ทำพิธีให้ด้วยอ่ะ แล้วก็ต้องหาหมา
อืม
เฮ้ย นี่ไงเจอหมาแล้ว เจนเจอหมา ฮึบ
แล้วมันใกล้ดึกแล้วเนี่ย
ฮะ เก็บหมาแล้วทำไมมันมีแต่ขี้อ่ะ
สี่โมงเย็นแล้ว
แป๊บนึงจะขอคุยกับหลวงพี่ก่อนนะ นี่ไง เขาบอกว่าเราจะต้องตามหา item ให้หลวงพี่ แล้ว item มันคืออะไรบ้างล่ะคะหลวงพี่ เทียนเหรอ อ่ะหลวงพี่อันนี้ได้ไหม เฮ้ยนี่ไงเทียนสายสิญจน์มะพร้าวดอกไม้จันทร์ใบตองหมากพลูผ้าไตรจีวรแล้วก็ผ้าขาว เอ
Okay.
อมันมืดแล้ว พี่รันพี่รันอยู่บ้านก่อน อย่าให้หน้าต่างมันเปิดออกหมดนะแจงกำลังกลับไป
แล้วไฟมันกระดับแล้วเนี่ยเฮ้ยผีมา
สองทุ่ม เปลี่ยนดีเปลี่ยนเปลี่ยนไฟได้ไหม เสียงอะไรอะ
เขา เขากำลังสู้กับผีอยู่
ฮะมันมีผีให้สู้ด้วยเหรอ
ใช่ ๆ มันมีผีคลานมา
เราน่าจะต้องตัดใบตองด้วยนะเนี่ยโอ้โหทำไมสิ่งที่เราทำมันเยอะจังเลยอ่ะอืมเจนซื้อเทียนให้โอเค
Swagger มากอะ เฮ้ย มัน มันไฟใกล้หมดแล้วอะเทียนอะ
กี่เปอร์เซ็นต์
สิบแปด
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังวิ่งกลับไปเออชนต้นไม้ฮะช่วยด้วยฉันอยู่ในนี้ฉันยังไม่ตายใครพูดอ่ะ
เฮ้ย ไม่อยู่ มีคนอยู่ใต้ศาลา
แจงเองแจงมาแล้วเฮ้ยเทียนจะดับจริงด้วยดีนะที่เราแวะซื้อมาเปลี่ยนเทียนก่อนเลยนี่เอ้ยเหนื่อยจริงๆ
คือเอาง่าย ๆมันสู้เขาไม่ได้อะ ผีมันไล่เปิดหน้าต่างไม่ทันเขาอะ
เอองั้นเราก็ต้องปิดให้มันหมดอะปิดก่อนฮึบนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยจริงๆอยากมาทำบุญทำมีใครอยู่ไหมลงมาหน่อยสิจ๊ะเดี๋ยวนะพี่รันเขาบอกว่ากฎเนี่ยแม่ชีจะมาประมาณสามทุ่มนี่มันตีสามถ้าไม่ใช่เวลาดังกล่าวห้ามลงไปเด็ดขาด
งั้นเขาจะเป็นคนบ้ายอแล้วกัน
อ่ะ
ว้าว
ว้ายว้า
เฮ้ย มันเข้ามาจริง
ยแล้วเพื่อแล้วทำไมเป็นแจงแจงล้มเลยพี่รันน่ะเอ้ย
มันสู้ สู้ สู้มันสู้มัน เอาแล้ว
เช้าแล้วไม่น่าเลยไหนดูซิเขาบอกว่าคืนที่สี่อ่ะคืนอันนี้คืนที่สามเนาะถ้าคืนที่สามอ่ะอาจจะมีแม่ชีมาแบบตัวจริงก็ได้แต่ว่าตอนเนี้ยสายสิญจน์จะหมดเติมก่อนแล้วก็รีบไปหาของซะด้วยนะ
นี่ๆ เขามีมะพร้าว เขามีมะพร้าว
มีมะพร้าวเหรอถ้ามะพร้าวต้องเอาไปให้หลวงพี่หลวงพี่อยู่ที่กุฏิพี่รันตามแจงมาโอ้โหเราจะเดินไปทันไหมเนี่ยฝั่งนู้นนะสิตอนนี้พี่รันมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ไปดิ ไปดิแล้วกุฏิอยู่ไหน? เฮ้ย เขาเจออะไรไม่รู้ตรงนี้ อีก ของอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย
เก็บดิโอ้โหเราต้องตัดใบตองไปให้หลวงพี่ด้วยนะเนี่ยยังมีร้อยเจ็ดสิบสองบาทถ้าอย่างนั้นเรายังตัดใบตองไม่ได้เพราะว่ามีดพร้ามันขายสองร้อยห้าสิบเนี่ยไอ้ลุงนั่นน่าเลือดจะมัดเลยอะหลวงพี่หนูมาหาแล้วค่ะหนูเอาของมาเสิร์ฟค่ะหลวงพี่มันต้องใช้อะไรอีกนะเออรู้สึกจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นหมากพลูอะเราให้หมากพลูหลวงพี่ก่อนนี่ค่ะหลวงพี่หนูเอามาให้อีกแล้วค่ะเติมหมากเนาะแล้วก็มีมะพร้าวพี่ลามีมะพร้าวไหมดอกไม้จันทร์ผ้าไตรจีวรผ้าขาวเหลือแค่
มีร้อยเจ็ดสิบหกบาท โอ้โฮ อา มะพร้าวให้แล้ว
สายสิญจน์มีสายสิญจน์ไหมสายสิญจน์ดอกไม้จันทร์ใบตองโอเคถ้าอย่างนั้นเราต้องไปซื้อสายสิญจน์ไปที่ร้านค้าก่อนคืนนี้เราคงทำได้แค่นี้แหละเพราะว่ามันไม่มีเวลามากพออ่ะนี่บ่ายโมงแล้วนะพี่รันกลับบ้านไปก่อนก็ได้เดี๋ยวแจงเดินตามไปโอ้ยขอไปซื้อของก่อนแล้วกันนะในป่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยตอนกลางคืนมันมีแต่เรื่องอะไรประหลาดเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้อ่ะ
เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้ โอเค
เราจะรอดออกไปได้ไหมเนี่ยเจ็ดวันอันตรายของแต่ละอย่างที่เราจะต้องหาคือมันเยอะมากเลยอ่ะทุกคนแต่ว่าจะซื้ออาหารหมาไว้ด้วยละกันพี่รันเก็บตังค์ไว้นะสองร้อยห้าสิบบาทเราจะต้องมีมีดพร้า
ตอนนี้ มี สองร้อยสามสิบ แล้ว
สองร้อยสามสิบแล้วใช่ไหมอีกคืนหนึ่งน่าจะซื้อได้เพราะว่าเราต้องไปตัดใบตองแล้วก็เอามาส่งหลวงพี่อะสิ
ใช่ งั้นเดี๋ยวพี่แจงต้องเอาเทียนมาเติมสักนิดหนึ่งนะ
เทียนเหรอได้นั่นไงมาแล้วว้ายเสียงอะไรอะ
โอ้โฮ มันมีแต่ผีตัวเดิมเลยอะ
ว้าย ผีตัวขาด เปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูป เขาบอกว่าห้ามรูปแบบผิดด้านนะพี่รัน แล้วก็เราจะต้องใช้เออ candle ในการเติม
อือฮึ ได้ครับ
candle มีใครอยู่ไหม ลงมาหาหน่อยสิจ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่สามทุ่มนี่แม่ชีตัวจริง
ถ้าเราไม่ลงไปมันก็ไม่จบเลย
เนี่ยจริง ๆ ด้วย
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณแม่ชี สวัสดีจ้า ฉันมีของมาให้นะ พอดีหลวงพี่ฝากมาให้เธอน่ะนะ เป็นผ้าขาวนะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยแม่ชีไปแล้ว เราได้ผ้าขาวมาเพราะฉะนั้นเราน่าจะเอาไปให้หลวงพี่ทำพิธีได้นะพี่รัน อุ้ยสายสิญจน์หาย
ได้ครับ
เติมสายสิญจน์ก่อนฮึบอุ้ยแต่เมื่อกี้เราซื้อสายสิญจน์มากี่อันน่ะ เอ
ไม่รู้สิ เขาไม่ได้ซื้อเลย
โอเค เราไปส่งให้หลวงพี่ได้แล้วอีกวันหนึ่ง คืนนี้เนี่ยแม่ชีมาหาเราแล้วเดี๋ยวเราดูคืนที่สี่สิ เขาบอกว่าคืนที่สี่จะมีฝนตกหนัก จะมีสุนัขเดินมาขอหลบฝน ให้อาหารมัน จากนั้นมันจะให้ดอกไม้กับเรามา อ๋อ เราได้ผ้าขาวแล้ว แล้วเราก็มี เอ่อ ดอกไม้จันทร์มาพรุ่งนี้เนาะ โอ้
ใช่ ๆ แล้วเมื่อกี้ผี ผีกระสือมันแห่เขา
มันมีผีกระสือด้วยเหรอ
มีเมื่อกี้
มีได้ไงอ่ะแล้วมันเปิดหน้าต่างตลอดเวลาเลยอ่ะนี่
มันจะอยู่ตรงหน้าต่าง พี่แจง พี่แจงลองปิดหน้าต่างรัว
ปึ๊บ
ๆ สิ
เนี่ยปิดแล้วเนี่ย
ก็คือคนที่เปิดหน้าต่างอะเป็นผีกระสือ
เฮ้ยลูกกลับด้าน เออระวังนะระวัง
ไม่ต้องห่วงเขาไว
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
เนี่ย ๆไปปิดไปปิด ไปปิดเลยเผื่อเจอผีกระสือ
โอเค เหม็นมีเลย
แล้วไม่มีประตูงี้ด้วย ไม่รู้ทำอะไรไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวขออ่านกฎ เฮ้ย โอเคเช้าแล้ว
ไปหาตังค์ก่อน
อืม คืนที่สี่จะมีหมา
เฮ้ยเขาซื้อมีดพร้าได้แล้ว
งั้นพี่เราไปซื้อมีดพระเลยข้างหลังเนี่ย ข้างหลังตัวนั้นอะเดินตรงไปมันจะมีบ้านอยู่ แล้วก็เอาไปตัดใบตองนะ เพราะว่าแจงเดินผ่านต้นต้นแบบต้นกล้วยแล้วมันเห็นว่ามันตัดได้ แต่ต้องใช้มีดพระตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเห็นร้านค้าไหมสองร้อยห้าสิบอะ
เห็นแล้ว
ตัดใบตองแล้วก็มาหาหลวงพี่ที่กุฏิ
จัดไป
โอ้ย แล้วเดินก็คือแบบวิ่งช้ามากหลวงพี่หนูมากลับมาหาอีกแล้วค่ะ หนูเอาสายสิญจน์มาให้เราขาดอะไรอีกบ้างก็ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่ามันจะมีอะสายสิญจน์อะหลวงพี่อะนี่ค่ะหลวงพี่หนูเอามาให้แล้วค่ะ โอเค สายสิญจน์น่าเหลือดอกไม้จันทร์ใบตองผ้าไตรจีวรและผ้าขาว เออผ้าขาวหนูมาด้วยค่ะอะนี่ค่ะผ้าขาวแม่ชีเพิ่งเอามาให้เลย โอเคนางหนูเหลือดอกไม้จันทร์ใบตองแล้วก็ผ้าไตรพี่รันตัดใบตองมายัง
เขากำลังจะเริ่มตัดใบตอง
โอเค ตัดเรามาให้หลวงพี่ที่กุฏินะ
เขาเพิ่งสังเกตว่า เขาซื้อสายสิญจน์มาเป็น สามสิบ กว่าอันเลยอะ
โหฮะซื้อมาเพื่อนั่นแหละตัดแล้วก็ไปหลวงพี่ที่กุฏิได้เลยถือใบตองก่อนนะแล้วก็คลิกเฮีย
ได้เลย
งั้นวันนี้เนี่ยพี่รันจะเป็นคนที่ออกไปหาหลวงพี่นะคะเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเนี่ยเราน่าจะต้องประจำจุดไว้ เอเดี๋ยวนะ สายสิญจน์สายสิญจน์สายสิญจน์แจ้งหมดแล้วนะพี่รัน
ได้ เดี๋ยวเขาจัดให้
โอเคเหลือแค่ดอกไม้จันทร์กับผ้าไตรคืนนี้เนี่ยมันจะมีหมามาใช่ไหมเขาบอกว่าคืนที่สี่มีฝนตกหนักจะมีสุนัขเดินมาขอหลบฝนถ้าเราให้อาหารมันจะ มันจะให้ดอกไม้กับคุณมา เหลือแค่ดอกไม้จันทร์กับผ้าไตรจีวรคืนที่ห้าในคืนนี้จะมีเสียงกระซิบอยู่รอบๆศาลาจากนั้นจะมีร่างปลอมของใครสักคนโผล่ออกมาเราต้องรีบกำจัดมัน โอ้ยคืนที่หกระวังตัวให้ดีให้เป็นซ่อนนี่ไงซ่อนหลังโลงเกิดอะไรขึ้นน่ะและคืนที่เจ็ดให้ไปที่เมนโลงศพจะอยู่ว้าย อย่าเข้ามานะอี พี่รันผีมา
อาจบังอาจอืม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 
โอ้ อุ้ยข้างนอกฝนตกหนักเลยอะเหมือนตามที่กฎมันบอกเป๊ะๆเลยอันนี้เป็นคืนที่สี่มีฝนตกแล้วจะมีดอกไม้เอ้ยมีดอกไม้อะไรมีหมามา
นี่ไม่ต้องห่วง เขาไล่ปิดหน้าต่างให้
โอเค ไหนอะหมาไม่เห็นมีหมามาสักคนเลย
เนี่ยพี่แจงเนี่ยเนี่ยเนี่ยผีมันผีมันจะอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูแถวๆเนี้ย
ปึ๊บ ไม่เห็นมีอะไรนี่ เฮ้ยนี่ไงหมา
เฮ้ยนี่ไงหมามา
เฮ้ยหมามันคาบดอกไม้จันทร์จริงด้วยอะถ้าอย่างนั้นเราจะให้อาหารหมากับมันนี่เอาไปเลยเจ้าหมาเฮ้ยเราได้แล้วพี่ลาเราได้ดอกไม้จันทร์นี่ไง ขอบคุณมากนะ
โอเค
อ่ะอันนี้คือคืนที่สี่เนาะ
นี่ดู เดี๋ยวเขาจะเต้นระบำอยู่บนโลงศพให้
ระวังร่างปลอมร่างปลอมของใครพี่รันยา มันเฮี้ยนนะน่ะเฮ้ย
หึ
พอมองมุมนี้เราเห็นศพข้างในด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เป็นศพนางรำจริงด้วยแล้วเขาสะแยะยิ้มด้วยดูดิ
โอ้ย เออเพิ่งรู้เนี่ย
เฮ้ยมือเขาโดนมัดด้วยอ่ะไม่เขาเขาเออเขาเป็นศพพี่รันอย่าบูบี้นะเรามีของครบหรือยังอ่ะวันเนี้ย
แล้วเขาหัวโล้นด้วย ขาดอะไรอ่ะ
ยังพอจะมีตังค์อยู่ขอเดินไปซื้อของที่ร้านลุงก่อนละกัน
เขาไปซื้อเทียนด้วยดีกว่า
เทียนเจนยังพอมีอยู่อันนึงแต่เราน่าจะต้องรีบเปลี่ยนแหละเพราะว่าถ้าสมมติว่าเทียนดับอะน่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆเลยเพราะว่าตามกฎแล้วเขาบอกว่าอย่าให้เทียนดับไหนดูซิ เออซื้อเทียนยี่สิบบาทแล้วมีดพาพี่รันซื้อแล้วเนาะไฟแช็กแจงมีแล้วสายสิญจน์ซื้อเพิ่มดีกว่าเพื่อความปลอดภัยอืมอ๋อแจงรู้แล้วพี่รัน เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันมีคุณลุงคนนึงที่เขามาตามหาหมาใช่ไหมพอเราเจอหมาเขาปุ๊บเราเก็บแล้วอ่ะเขาให้ไอ้นี่เรามาหมากพลูอ่ะ
หึ อืม อ๋อเนี่ยมันอยู่ในตัวเนี่ย
ใช่แต่ว่าแจงส่งไปแล้วไงเราก็ไม่ต้องส่งแล้วล่ะเอ๊เดี๋ยวนะ
เราไปเคี้ยวครับครับ
เอ้ดอกไม้จันทร์อยู่ที่แจงอ่ะแจงยังไม่ได้ไปส่งหลวงพี่เลยอีกคืนนึงค่อยไปส่งก็ได้มั้งขอทวนอีกทีสิคืนนี้คืนที่ห้าจะมีเสียงกระซิบอยู่รอบๆมันจะมีร่างปลอมอ่ะพี่รันทำไงอ่ะ ถ้าอย่างนั้นคืนที่ห้าเราน่าจะต้องอยู่ด้วยกันแบบตัวติดๆนิดนึงอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่รันพี่รัน เนี่ยอันนี้ไม่น่าใช่ร่างปลอมนะอันนี้น่าจะเรียกว่าสัมภเวสี อีแน่พี่รันอย่าทิ้งแจงไปแจงกลัว
เขาไม่ทิ้งเขาไม่ทิ้ง
เฮ้ย
เขา
ได้ยินเสียงปะ
ได้ยิน
เสียงมาแล้ว
เรารีบปิดก่อน
เสียงใครอ่ะ พี่รันแจงเปลี่ยนเทียนก่อน แจงได้ยินเสียงกระซิบอ่ะพี่รันแจงกลัว
แป๊บนึงนะ ไปปิดหน้าต่างด้วยปิดหน้าต่างด้วย
โอเค
แล้วเราจะต้องแอบตอนไหนอะ
ไม่เราไม่ต้องแอบเขาบอกว่าเราต้องรีบจัดการมันน่ะ ก็น่าจะต้องใช้ใช้มีดลงอาคมหรือเปล่า
โอเค
ว้ายนี่ไง
อุ้ย
ทำไมมีแจงสองคน
อ่ะอืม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 ด้วยความโกรธแค้น
พี่รันจัดการมัน อย่า
บ่นนักเหรอขี้บ่นนักเหรออืมอืมอืม
นะ ฮะ อะไรนะ
อะอะไรนะ
พูดอะไรนะ
อ่ะป่าไม่มีอะไร คิดดังไปหน่อย เฮ้ย
อันนี้คืนที่ห้าเราเจอร่างปลอมแล้วแต่ว่าคืนที่หกน่ากลัวกว่าเขาบอกว่าคืนนี้ให้ระวังตัวให้ดีให้ไปซ่อนตัวหลังโลง อืม
หุ้ยแล้วถ้าอย่างนั้น ใครจะมาเป็นคนปิดหน้าต่างอะ
นั่นน่ะดิแสดงว่าเราน่าจะต้องแบบทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะไปซ่อนตัวหลังโลงได้อะพี่รันจะไปหาหลวงพ่อกันดีกว่าไปคุยกับหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อน่าจะรู้ดีที่สุดอะแล้วเราจะได้เอาดอกไม้จันทน์ไปให้หลวงพ่อได้ด้วยอะ เหลือแค่ผ้าตายแล้วสินะ
เฮ้ยของเขาไม่มีอะไรให้กดไกลๆก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่าพี่รันลองไปดูสิ
โหพี่แจง
อะไร
เป็นพระพุทธรูปเป็นร้อยร้อยองค์อะ
ใช่หรอ เดี๋ยวค่อยเดินไปดู
แล้วก็มีพระพุทธรูปปางใหญ่นั่งอยู่อะ เหมือนทุกคนนั่งเป็นแบบเป็นจางพระประดิษฐ์ทั้งหมดเลยอะ
โอ้น่ากลัวแค่พูดก็น่ากลัวแล้วอะถ้างั้นเราแวะไปดูนิดนึงดีกว่าจะทันไหมอะถ้าเราเดินไปอะ
ทันเพิ่งเก้าโมงเอง
นี่เก้าโมงสิบโมงแล้ว ขอไปดูนิดนึงแล้วกันนะคะทุกคนพี่รันบอกว่ามีพระพุทธรูปอยู่ตรงนั้นเยอะมากโอ้โหเห็นเงาแล้วพี่รัน โอ้โหเห็นแล้วเห็นเต็มเต็ม
เห็นไหม
โอ้โหเยอะมาก แค่เห็นก็หลอนแล้วอะ
อยู่ไหนเขาโดดรออยู่
นี่ไงจะอยู่นี่ไง มันให้ interact กับอะไรอะ
ทางนู้นไกลๆเลย
ไปดูซิพี่รันไปดูซิเพราะว่าเจนจะวิ่งกลับแหละเดี๋ยวหน้าต่างเปิดหมด เดี๋ยวนะตอนนี้เป็นเวลาตอนบ่ายสองนะคะทุกคนซึ่งของที่เรามีตอนนี้จะมีสายสิญจน์อยู่นิดหน่อยแต่
พี่แจงมัน interact ไม่ได้มันอยู่นอกรั้ว
เทียนเริ่มดับ มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกันมันอยู่นอกรั้ว
ผีหรือเปล่า ถ้าอย่างก็ช่างมันเถอะพี่รันมันคงทำอะไรเราไม่ได้หรอกมั้ง
ถ้างั้นเขากลับไม่น่าทันเขาอยู่บนหลังพระแล้วกัน
งั้นพี่รันรีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลย ด่วนๆ พี่รันมีเทียนในตัวไปกี่อันอะ
มีหลายอันมาก สักสิบอันได้อยู่
เทียนอะนะไม่ใช่แต่สายสิญจน์นะ
เทียนเนี่ยแหละ
โอเคถ้าอย่างนั้นดีเลยเก็บไว้นะกลับมากลับมากลับมาทันไหม เดี๋ยวเราปิดหน้าต่างอยู่พี่รันเร็วๆอีกชั่วโมงเดียวมันจะมืดแล้ว
ปื
นี่ไง
ด
แล้วเขาบอกว่าคือว้ายเขาบอกคืนนี้มันเป็นคืนอันตรายด้วยพี่รันแล้วตัวแจงสไลด์ เขาบอกว่าคืนนี้
เดี๋ยวเขา
ระวังตัวให้ดี ให้คุณไปหลบซ่อนตัวหลังโลงถ้าอย่างนั้นรีบปิดหน้าต่างก่อนรีบปิดหน้าต่างรีบเปลี่ยนเทียนทุกอย่าง
เดี๋ยวเขาใส่เทียนให้
งั้นเราเตรียมตัวเลยปิดหน้าต่างด้วยฮึบ เอาล่ะ
ไปหลังลง
เราต้องเปิดประตูก่อนฮึบโอเค ว้าย เฮ้ย ทำไมอะหลวงพี่เกิดอะไรขึ้นหลวงพี่หลวงพี่ว้าย
อุ้ย
เปรต <gasps> หลวงพี่กลายเป็นเปรต
หลวงพี่เป็นเป็ด
พี่ลานพี่ลานเปิดประตูก่อน ปิดประตูปิดประตูปิดประตูปิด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  โอ้ยดูดิมันชะเง้อหน้ามามองเราข้างในอ่ะพี่รัน
มันทำอะไรเราได้ไหมอะถ้าเราออกไปสู้กับมันอะ
อย่า อย่าเลยไม่รู้อ่ะ แต่เขาแต่ในกฎมันบอกว่าห้ามเราออกไปอะให้เราซ่อนตัวอยู่หลังโลงเท่านั้นน่ะ เราทำอะไรไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวโดน
มันจะมีคนมาเปิดหน้าต่างอีกไหมเนี่ย โอ้โหแล้วบ้านมันสั่นทั้งหลังเลยเนี่ย ไปเหอะขอร้องละโอ้โหเสียงสวดน่ากลัว หกโมงสักทีเหอะจะหกยัง เฮ้ยหกโมงแล้ว เฮ้ยมันมันโดนเผา
โดนแสงอาทิตย์ไงพลังสาดส่อง
โอ้แล้วปิดหน้าต่างเลยว้าย บ้าเอ้ย
อะไรอะ
ผี เดี๋ยวนะเฮ้ย
ตอนเช้ามันยังมีอีกเหรอ
ผ้าไตรจีวรพี่ลานผ้าไตร เหมือนเปรตตัวนั้นน่ะพอมันโดนเผาแล้วผ้าไตรมันออกมาพอผ้าไตรออกมาเราจะต้องเอาผ้าไตรไปให้หลวงพี่พี่รันเขาบอกว่าวันที่เจ็ด
หรือผ้าไตรอันนี้เป็นผ้าไตรของ อาตมาที่เราคุยตอนแรกหรือเปล่า
ไม่ใช่นะหลวงพี่เขาอยู่ที่กุฏิอะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าที่เนี่ยมีพระผีด้วย
กวาดวัดเช้าตอนที่เรามาถึงไง
ก็คนนี้ไงก็เขามาอยู่ที่กุฏิแล้วไงหลวงพี่คะอันนี้คืออย่างสุดท้ายที่หนูจะเอามาให้ไหนอะโอ๊ยโอ๊ยหล่นไปหมดแล้วหลวงพี่อันนี้ เรียบร้อยค่ะได้แล้วนี่เรียบร้อยมันคือเพลิงฌาปนกิจพี่รัน ตอนนี้พี่รันเดี๋ยวนะพี่รันมีเทียนไหม
อ่า มีเทียน
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ เราจะต้องไปทำพิธีตามที่กฎมันบอกนะเราจะต้องไปที่กุฏิเอ้ยไม่ใช่กุฏิเราจะต้องไปที่ศาลาเผาศพเพื่อทำการทำพิธีให้มันเสร็จสิ้นเรียบร้อยประเด็นก็คือเราปิดหน้าต่างก่อนดีกว่าเราปิดหน้าต่างก่อนแล้วเดินออกไปพร้อมกันอันตรายเกินเดี๋ยวหน้าต่างปิดไม่หมดเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มาเดินสำรวจแล้วนะคะเห็นเงาตรงนั้นไหมใจคิดว่าตัวนั้นน่าจะเป็นเงาของศาลาเผาศพอะพี่รัน
ใช่ใช่ที่เขาไปตอน วันแรกๆเลย
อันเนี้ยเหรอพี่รันมาแล้วเหรอ
ใช่ที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันมีไฟอะไรเป็นศาลาอะไรไม่รู้อ่ะบอกเฮ้ยมันเป็นศาลาเผาศพนี่นา
ว้ายอะไรอะ นั่นจริงด้วยเราต้องมาเผาศพที่นี่
แล้วใครเขาเป็นคนขนศพมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่ใช่แจงแน่นอนอ่ะพี่รันเราต้องใส่เทียนถือเทียนมาแล้วก็ใส่เข้าไปฮึบ เรียบร้อย เราก็ต้องจุดไฟ ฮึบจุดยัง แล้วก็ต้องใช้เอ่อเพลิงฌาปนกิจในการ
จุดแล้ว ใส่ใส่ใส่
<gasps>
วิญญาณเฮี้ยนเลยอะ
ลาก่อน พี่นั่งเอา อ้าร้อน <laughs> เหมือนทุกวันนี้มีอาชีพเป็นสัปเหร่ออะเนาะ
อืม
ก็คือ
รับจ้างเผาศพ
เออ ก็คือแบบอะไรที่มันเป็นวิญญาณเฮี้ยนก็คือรับเผาหมด แล้วในที่สุดนะคะ เราก็สามารถกำจัดความเฮี้ยนของผีนางรำไปได้แล้วนะคะ ทุกคนและแจงกับพี่รันก็สามารถออกมาได้ เย้
โว้
จะบอกว่า map นี้เนี่ย
ว ๆ ๆๆ
map นางรำเนี่ยแจงเล่นมาตั้งแต่แบบตอนแรกที่เขามาเลยเนาะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นกฎแปลกๆนะคะ ของการใช้ชีวิตอยู่ในศาลา แล้วก็แบบจะต้องมาเจอเรื่องราวมากมายเลยต้องปฏิบัติตามกฎให้ดีๆนะคะทุกคนซึ่งทำแบบออกมาเนี่ยรู้สึกว่าแปลกใหม่มากๆนะคะ และแจงก็ชอบมากๆด้วยแบบนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเล่นแล้วก็แบบนี้เป็นของคนไทยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผีไทยด้วย อยากเล่นก็ลองมาได้นะคะ กับ map ที่มีชื่อว่านางรำนั่นเองค่ะสำหรับครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงกับพี่ลาโคต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่แจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
พี่รันน่ากลัวไหมแบบเนี้ย
ก็ใช้คำว่าให้ สี่จุดห้า ดาว
เอาแล้วไปไหนจุดศูนย์จุดห้า
เปล่า เต็ม สิบ เพราะว่าเขาแข็งแกร่งไง
ฮะ อ๋อก็คือไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
เขาแข็งแกร่งขึ้น เจอผีเยอะแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไว้
พาเล่นแต่ map ผี
ไว้พาเล่นแมปที่มันน่ากลัวกว่านี้แล้วกันนะแบบสิบสิบเต็มสิบเลยอะ
จัดไป
เจอกันครับบาย